สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มเกาหลีครับไอ้หนุ่มมงโสม งานขุดคลองครับนะ เอาจัดระเบียบหน่อย หลังจากขุดเสร็จก็เป็นภูเขาครับนะเป็นโพน เลยต้องเคลียร์ริ่งออกหน่อยครับนะให้เป็นถนน รถเกรดจะได้เกรดได้ครับนะ โอ้ <laughs> พันกว่าชั่วโมงครับนะ น่าจะอยู่ประมาณสัก1,200มั้งเนี่ย1,200 ชั่วโมงได้ครับนะ DOOSAN ครับ DOOSAN DX225 LCA กระบอกเทาครับตัวท็อปนะ ตัวท็อปเลยครับนะ ใช้เครื่อง DOOSAN ครับหรือว่าจะเป็น น่าจะเป็นบล็อกเดียวอิซูซุครับนะ 6PG 1T อย่าลืมรหัสของ DOOSAN ครับนะ ตีไปเลยครับ22 ตันครับนะ roller 8 ตัวครับ carrier 2 ตัวใบแท็ก80 เซน จัดไว้ใหญ่ครับนะ บุ้งกีก็โคตรๆครับนะ <laughs> อ่ะทะลวงให้ดู K3V ครับนะคาวาซากิแม่ยังแปลกเลยนะรถใหญ่ใช้ K3 ครับนะ แต่รถเล็กดันไปใช้ K5 ยังงงครับนะ DOOSAN ก็ เทคโอเวอร์มาจากเดวูครับนะ สัญชาติเกาหลีใต้ครับนะ สายแยกให้พร้อม บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กแล้วก็3แฉกพิเศษครับนะ บุ้งกี 1.17 คิวครับนะ ถือว่าใหญ่จัดนะบุ้งกีนี่ ถ้าอุ้มกับแคทนะอุ้มเทียบกับแคทเน็กเจนนี่ ถ้าอุ้มนะ อาจจะอุ้มได้เยอะกว่าบุ้งกีกว้างครับนะ กรองดักฝุ่นอย่างดี ไฟส่องหลังก็มีครับนะ ปัจจุบันราคานะอยู่ประมาณ3 ล้าน ประมาณ3.7 ล้านนะครับประมาณนี้ครับนะ ถือว่า3.7 ล้าน ถ้าเป็น 200A นะครับก็อยู่ประมาณ3.6 ล้านครับนะ ประมาณนี้ครับนะ โคตรนิ่งมาก รถไฟแดงนะพี่น้องธรรมดาเนาะ โอ้โหฝุ่นให้เวลาเดิน ดินกระจายครับนะ โอ้ แดดร้อนแท้ ดีพกน้ำมา1 ขวดครับนะ เอ๊ะเราจะขุดไปตรงไหน ไม่เห็นคลองเก่าเลย ประมาณ 1,200 ชั่วโมงครับนะ นี่ออกมาปีกว่าแล้วนะ ยังเปรี้ยอยู่ครับนะ 200A 140A ครับนะ 140 ก็ต้องดูกระบอกเทา มีกระบอกส้มกระบอกเทาเนาะ เครื่อง6สูบเหมือนกันครับนะ6สูบหมดเลย อ้าว เจอไอ้หนุ่มแก่สวีเดนด้วยครับนะ เดี๋ยว เอาแค่4 นาทีเบาๆเดี๋ยวจะให้แพ็คดูแพ็คคู่ครับนะ สนใจก็ดูได้ครับที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ครับนะ รถขุดสัญชาติเกาหลีใต้ครับนะ มีใหญ่ๆก็มีครับนะ300 350 500ก็มีครับนะ <laughs> เอา ดินมันเยอะครับนะต้องดันครับนะ ค่อยๆดันโอ้หกฟันนี่ไม่ธรรมดาครับนะ ปั๊มตรา DOOSAN เลย DOOSAN ครับนะ ดูได้ที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับหรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ครับนะ 0982723752 ครับปรึกษาได้ทุกเรื่องพี่น้องเอ้ย ยกเว้นเรื่องเงินครับเอา ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ